วัสดีนะคะ วันนี้วันที่ 29 นะคะ มิถุนายน 2566 นะคะ ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกา 2 นาทีนะคะ ที่นี่เซเว่นชุมชนคลองพิไกรนะคะอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มาอุดหนุนเซเว่นสาขาที่ 3 ของพี่ชมพู่กันได้นะคะ ที่นี่บริการดีนะคะ สินค้าเยอะร้านใหญ่นะคะ แล้วก็สะอาดสินค้าเต็มเลยนะคะ ให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะคะ ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ เป็นมีพื้นที่หลายไร่มากเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ใครผ่านมากำแพงเพชรนะคะ ที่ตำบลคลองพิไกรนะคะ ฝากเซเว่นคลองพิไกรกับเซเว่นชุมชนคลองพิไกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ มาอุดหนุนเยอะๆนะคะ คุณลูกค้า โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ